สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอตะวันพรหมญาณพยากรณ์นะคะ วันนี้นะคะเรามาพูดคุยกันในเรื่องดวงหลังปีใหม่ของคนที่เกิดวันอังคารกันค่ะ ว่าหลังจาก สิบสาม เมษายนเป็นต้นไปแล้วนะคะ ก็คือหลังสงกรานต์เนาะ ก็คือเริ่มต้นแหละ หลังสงกรานต์ไปแล้วนะ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมก่อนเนาะว่าคนที่เกิดวันอังคารจะเจออะไรบ้างในช่วงหลังสงกรานต์ไปแล้วนะคะอ่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ค่ะ ไพ่ใบที่สองค่ะ แม่นางกวักค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ พระพิฆเนศทรงหนูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายกันเลยจ้า ความหมายโดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในช่วงหลังเมษายนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรอะ ท่านบอกไว้ว่าหลังจากที่คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมานานแสนนานแล้วนั้นนะคะ เตรียมตัวได้เลยค่ะ โชคลาภกำลังจะมาแล้วนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารค่ะ โชคลาภของคุณนะคะ อาจจะมาด้วยเรื่องงานเรื่องเงินหรือความรัก แต่ละคนก็จะเจอเจอแตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นดีไหมดีมากค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเนาะ เหน็ดเหนื่อยมานานแสนนาน หลังจากที่คุณพักผ่อนนอนหลับนะคะ รู้สึก แบบเออ ฉันเหน็ดเหนื่อย ฉันอยากพักอะไรอย่างเงี้ย มานานแสนนานแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นปีมาแล้วนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ค่ะ ทั้งเรื่องการงาน การเงิน หรือความรักก็เป็นไปได้นะคะ ทั้งสามเรื่องนี้ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ จะเข้ามาหาคุณราวกับปาฏิหาริย์เลย คุณจะได้รับข่าวดีค่ะ คุณจะได้รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมช่วงหลังเมษามาแล้วชีวิตฉันดีแบบนี้ ชีวิตฉันเจอดีแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย เออ คุณก็จะได้เจอสิ่งนี้เลยนะคะ เป็นความโชคดีของคน อ่ะ อันนี้เป็นการทำนายโดยรวมนะ แต่ละคนก็จะเจอแตกต่างกันไป บางคนอาจจะเจอโชคทางด้าน การงาน บางคนก็จะเจอโชคทางด้านการเงิน บางคนก็จะเจอโชคทางด้านความรัก แล้วแต่ค่ะว่าเราจะเจอโชคด้านไหน เดี๋ยวเราไปดูเรื่องอื่นๆกันนะคะ ปลีกย่อยด้านในกันนะจ๊ะ อ่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องการงานของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ว่าการงานหลังสงกรานต์ไปแล้วการงานของเขาจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนเมษายนนี้ อืม เขาบอกการงานของคุณนะอาจจะวุ่นวายเนาะ ยุ่งสักนิดนึงนะคะ แต่คุณก็รู้สึกว่าชิล ไม่มีอะไร การงานของฉันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมแม่หมอรีบแปลจังอะ ไพ่ใบแรกนะคะ แม่ขรากรมสูรค่ะ ใบ ไพ่ใบที่สองนางสีดาและพระแม่อุมาทรงเสือนะคะ เขาบอกว่าการงานของคุณเนี่ยช่วงแรกๆคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยยุ่งวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยจิ๊ดจ๊าดจิ๊ดจ๊าดในหัวสมองตลอดเวลามันจะมีกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกกระจิกเข้ามาให้คุณตลอดเวลาเลยจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมไหนบอกว่าจะดีแต่ทำไมรู้สึกแบบจุกจิกจุกจิกน่ารำคาญใจแต่คุณค่ะใจของคุณนะคะจะรู้สึกก็ธรรมดานะฉันแบบเอาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออการงานของคุณคุณจะรู้สึกว่าคุณเอาอยู่ในทุกๆเรื่องถึงแม้ว่าจะมีจุกจิกจวนใจบ้างแต่สุดท้ายแล้วคุณเอาอยู่เพราะฉะนั้นการงานของคุณเลิศค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ พระแม่อุมาทรงเสือขนาดนี้โอ้โหไว้ใจได้เลยค่ะว่าสบายสบายชิลๆทุกอย่างคุณจะแบบสามารถแบบที่จะแบบว่าวางทุกอย่างให้ลงตัวได้ในเร็ววันมันชิลมากสำหรับคุณเรื่องการงานอะเราไปดูเรื่องความรักกันดีกว่าจ้ะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรความรักของคนที่เกิดวันอังคารนะคะไพ่ใบแรกจ้ะอือหือขุนแผนกับนางพิมพิราลัยไพ่ใบที่สองนะคะเทพพระศุกร์ค่ะไพ่ใบที่สามนะคะท้าววิรุฬหกทำไมช่วงนี้เจอท้าววิรุฬหกเยอะจังเนาะอ่ะเรามาดูกันนะคะสำหรับคนโสดคนที่เกิดวันอังคารนี้นะคะเอฟเฟกต์เยอะไปหน่อยคนที่เกิดวันอังคารนะคะสำหรับคนโสดให้ระวังนะตัวเองระวังหลงคำคนอืมไปเจอคนที่ถูกใจสวยหล่อยังไม่ว่าปากหวานอีกต่างหากพอหลงแล้วเป็นยังไงคะชีวิตฉันก็มีความสุขค่ะสุขมากเลยอะกับคำหวานที่เขาหว่านล้อมเรามาอะไรอย่างเงี้ยอืมเขาบอกว่าให้ระวังนะตัวเองระวังเรื่องอะไรเรื่องแรกนะคะให้ระวังคำหวานนะของคนที่เขาเข้ามาพูดนะคะให้กับเรารู้สึกว่าหลงไหลได้ปลื้มจนเรารู้สึกโอ๊ยทำไมแฮปปี้ขนาดนี้ความรักดีด่ามากเลยสำหรับคนโสดนะคะอืม แต่ไพ่ใบสุดท้ายนะคะสุดท้ายแล้วนะคะก็ระวังนิดนึงค่ะเพราะจะทำให้เราเครียดเนาะเพราะเรื่องอะไรก็ไม่รู้อาจจะเป็นว่าเอ้ยพอเขาหยอดความหวานแล้วรู้สึกมีความสุขแล้วเราก็จะแบบแอบคิดนิดนึงเอ๊ะเขาจะไปทำแบบนี้กับคนอื่นหรือเปล่าเขาจะมีใครอีกคนแล้วเขาก็จะพูดเหมือนเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออให้ระวังแค่นั้นเองแต่จริงๆแล้วไม่ก็ไม่มีอะไรมากค่ะถ้าเราไม่ได้หลงคำเขามากไปหลงไปมีความสุขไปก็มีความสุขดีแต่ถ้าหลงไปแล้วแบบเขาพูดนั่นพูดนี่ให้เราทำนู่นทำนี่แล้วเราก็รู้สึกแบบเสียเยอะหรือแบบอะไรแบบเนี้ยก็ให้ระวังนิดนึงเนาะอืมแต่ว่าส่วนมากนะตัวเองมันเป็นความรักแบบเผื่อเลือกสำหรับคนโสดค่ะอืมเข้ามาเถอะถ้าคุณมีสติรู้ตัวนะมันจะเป็นความรักที่เผื่อเลือกเพราะฉะนั้นฉันเลือกได้นะคะสำหรับคนโสดเนาะส่วนคนที่มีคู่นะคะเขาบอกช่วงนี้ก็จะพูดคุยกันดีหน่อยปากหวานแฟนเราปากหวานทำให้เรามีความสุขแต่เราอะจะคิดมากค่ะ คิดมากวิตกกังวลกับความหวานแหววโรแมนติกที่แฟนให้มา ฉันรู้สึกอบอุ่นมากเลย แต่บางทีก็คิดค่ะ คิดว่า เอ๊ะ เขามีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า ทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัดตรงนี้ทิ้งไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องคิด ไม่มีอะไรค่ะ มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งของชีวิตค่ะ ความรักในช่วงนี้ของคุณเนาะ หวานแหววเข้ามา happy ก็ไม่ดีด่าก็ happy ไปเหอะ อย่าไปคิดค่ะ ปวดหัว ทำทุกวันให้มันมีความสุขแค่นั้นพอค่ะ คิดมากเดี๋ยวกลายเป็นทะเลาะกันความสุขจะหายไป สำหรับคนมีคู่เนาะ ปล่อยไปตามนั้นเลยค่ะ ถ้าเขาหวานมาก็แหววไปค่ะ อืม จบ อ่ะ เราไปดูการงานแล้ว ความรักแล้ว การเงินค่ะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ การเงินนะ ของคนที่เกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไร ชุกกระดุบ อ่า ใบแรกนะคะ พระพรหมฤาษีค่ะ ใบที่สองค่ะ โมลานะคะ และใบที่สามนะคะ เทพธิดาพระจันทร์ เดี๋ยวเราไปดูความหมายของไพ่กันนะคะ การเงินของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ เขาให้ระวังไว้ค่ะ ระวังเรื่องการใช้เงินค่ะ ใช้เงินเก่ง ใช้เงินมาก ช่วงนี้นะคะ เป็นไรไม่รู้เครียด ต้องการใช้เงิน เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่เกิดวันอังคารเนาะ ช่วงนี้เนาะ ก็จะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ฉันต้องการรู้สึกเครียด อยากจ่ายอะ อยากจ่ายอะไรเงี้ย ให้ระวังเรื่องนี้ไว้นะคะ คนที่เกิดวันอังคาร และอีกเรื่องนึงที่ต้องระวังเลย เรื่องการที่มีคนเข้ามาหยิบยืมเงิน อย่าให้ยืมเงินในช่วงนี้เด็ดขาดนะคะ เพราะคุณอาจจะไม่ได้คืนเนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะคนที่เกิดวันอังคารนะคะ เป็นคนหาเงินเก่ง หาเงินง่าย รายได้หลายทางนะคะ เพราะความเดือดร้อนนั้นที่พูดถึงไปอาจจะมีมาไม่ถึงคุณแน่นอน อาจจะเจอคนยืมเงินไปค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็แบบไม่คืน แต่เราก็ไม่ยี่ลาหรอก เพราะเรา เรารวย เออ หาเงินเก่ง หาเงินง่าย อะไรอย่างเงี้ย ใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะคะ เราก็รู้สึก เฮ้ย ฉันอยากจ่ายเงินจ่ายไป เพราะอะไร เพราะเราหาเงินเก่ง หาเงินง่าย แต่ทำไมแม่หมอบอกให้เตือน เพราะว่าชีวิตคนเรานะคะทุกคน มันไม่มีอะไรที่จะยั่งยืนได้ตลอดไป แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ กันไว้ดีกว่ากว่าแก้ค่ะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเรากันไว้ดีกว่า ถ้าเรามีเงินนะคะ รู้จักเก็บ รู้จักออมบ้าง วันหนึ่งนะคะ ที่เราเดือดร้อน เราก็หยิบยืมของเรา ของตัวเองมา ไม่ต้องไปหยิบยืมใคร เพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้ว่าการเงินของคุณจะดีนะคะ สิ่งที่เขาเตือนให้เตือนให้ระวังนั้นนะคะ มันหมายถึงว่ามันอาจจะมีผลกระทบต่ออนาคตข้างหน้าก็เป็นได้ อืม วันนี้คุณอาจจะรู้สึก อ้าว ก็แม่หมอบอกใช้ไปเถอะ เพราะเราหาเงินเก่งยังไงก็หาเงินได้ใช่ แต่จะดีกว่าไหมถ้าเรารู้สึกใช้แล้วเราก็ยังเก็บบ้างอะไรเงี้ย ซื้อของสองชิ้นในใจอยากได้ อะเหลือชิ้นเดียวให้ของขวัญตัวเองก็ยังดีกว่า มีคนยืมเงินพันหนึ่ง โอ๊ยเธอฉันรักเธอมากเลยอะ มีไหม มี แต่ฉันให้เธอยืมสามร้อยได้ไหม ฉันมีเท่านี้อะ รักตัวเองเจ็ดร้อยเก็บไว้เพื่อตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เพราะฉะนั้นการเงินของคนที่เกิดวันอังคารในเดือนหลังเมษายนมานี้นะคะ ก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ สิ่งที่ต้องห่วงคือสองเรื่องนะคะ ให้เก็บบ้างนะคะ ให้ระวังเรื่องหยิบยืมนะคะ แต่คุณก็หาเงินมาทดแทนได้อยู่แล้วล่ะ แต่ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น ไพ่ก็เลยตักเตือนมาเผื่อมันมีผลกับอนาคตในเดือนถัดๆไปนั่นเองอะ วันนี้โอ้ยแต่ละคนเกิดวันอังคารเนี่ยดีจริงๆเลยเนาะ ดวงดีเลิศประเสริฐศรีนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่เข้ามาดูนะคะ ก็กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ ให้กับแม่หมอตะวันพรหมญาณด้วยเป็นกำลังใจให้กัน เป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เข้ามาดูในครั้งนี้สำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่หมอตะวันพรหมญาณกันด้วยนะคะ